ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเทสลองเครื่องปั่นไฟนะครับ จะลองยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือเกบอกโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็คือช่างเทสลองต่อสายใส่ มิเตอร์ ก็ปรับไปที่ย่านโวลต์นะครับ สองร้อยโวลต์ แล้วก็จะมีหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาขั้นตอนการลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนการลองก็คือ เดี๋ยวจะใช้มอเตอร์ไซค์ปั่นนะครับ ขั้นตอนก็คือใช้ยางในนะครับ ยางใน พอเราได้ยางในแล้วนะครับ เราก็ เอามาพันตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัดให้พอดีแล้วก็เอามาพันนะครับ พันอย่างนี้นะครับ ถ้ารถเขาจะปั่นไปอย่างนี้นะเราก็พันอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ให้ให้รอบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ดึงให้แน่นนะครับ แล้วก็ติดกาวตาช้างพร้อมกับ เทปใสนะครับ พัน มันมีสองร่องก็พันเข้าไปในร่องนะครับ พันกดเข้าไปในร่องนะครับ นี่นะครับ ก็ดึงให้ได้สองรอบพอดีนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้ กาวตาช้างนะครับ หยอดแล้วก็ เทปใสนะครับ พันตรงร่องนะครับ นี่นะครับ ก็กาวตาช้างหยอดก่อน หน้าแล้วก็หลังนะครับ แล้วก็ พัน พันให้แน่นเลยนะครับ พันตรงร่องนะ เพราะว่าตรงขอบเนี้ยเขาจะเสียดสีนะครับ ก็ถ้าโดนเขาก็จะขาดนะครับ เราก็จะเสริมเหนียวเขาแค่ตรงในร่องนะครับ โอเคครับ พอเรียบร้อยแล้วก็เอามอไซค์ขึ้นขาตั้งคู่เลยนะครับ ครับ แล้วสตาร์ทมอไซค์เลยนะครับ ค่อยๆเร่งรอบไปนะครับ เพราะว่า เขาไม่มีแท่นเยอะนะครับ ถ้าแรงเขาจะ มอเตอร์จะขยับนะครับ ให้เข้าเกียร์ เกียร์สูงๆไว้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบโวลต์นะครับ ตอนนี้ร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ร้อยนะครับ ก็สายพานหลุดนะครับ โอเคครับก็ ไฟออกนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่ารอบปั่นยังไม่ถึงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ